เรื่องเรามาถึงขนาดนี้แล้วฉันควรจะทำอย่างไรดีนะ พลูปพี่เราถ่ายคู่กันอนะอยากเอาไปลงที่ไหนนะทําไมอ่ะเราไม่อยากให้มีคนเอาไปบอกพ่อแม่เราอะ่ะกลัวท่านกังวลใจได้เด็ได้เด็เอาตามใจเธอเอยูลดาเธอทำอะไรอยู่เนี่ยงานเธอส่งครูปไปแล้วไม่ใช่หรออ้าวนี่มันงานของพลน,นี่ดาทำให้อีกแล้วหรอไม่เหนื่อยบ้างหรือไงนะ ใช่เธอจะรักจะหลงพลมากเกินไปแล้วนะจนไม่มีวา้พวกเราเลยเธอจะรักจะหลงพลมากเกินไปแล้วนะจนไม่มีวายพวกเราเลยพลหลังจากนี้เราทำกันบ้านให้พลไม่ได้แล้วนะเฮ้ย hey, ยังไงเนี่ยเธอก็เปลี่ยนปากกาเปียน์ลายมือดิไม่ได้หรอกวันนี้เราเพิ่งโดนครูเรียกไปว่ามาเนี่ยถ้าเธอไม่ทําให้เราอ่ะเราจะเอารูปที่พวกเราถ่ายกันอะไปลงโซเชียลให้หมดเลยนะอะไรอ่ะก็ะเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยแค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้ไงเฮ้ยใครเจนเริ่มสวยมากดูดิ่เออสวยดีแบบเอออยากได้หุ่นอย่างนี้เลยอ่ะคือพวกแกดูนี่ดิอะไรอ่ะโห เห็นกันเมียไม่คิดว่าจะขนาดนี้แล้วเนี่ยเออนู่นไงมานู่นแหละเออจริงได้เรียนไม่ใช่หรอกล้าทำเนาะเฮ้ยดาเธอดูนี่สิเฮ้ยทำไมพอลทำอย่างนี้อ่ะใช่ดูดิ ไม่ต้องเครียดน,นะเว้ยแกลองทักไปถามข้อมูลที่เพจบกปอทดูสิเผื่อจะช่วยแกได้นะใช่เห็นว่าเป็นหน่วยงานปราบปรา,าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีน่าสนใจนะลองเข้าไปดูสิขอบคุณพวกแกมากนะที่คอยอยู่ข้างๆเราอะ่ะไม่เป็นไรเดีย๋ยวเราจะลองทักหาเพจดูเพจตอบแล้วเขาว่ายังไงบ้างอะ ต้องขอบคุณที่ตอนนี้มีหน่วยงานบกปทที่ช่วยให้เราได้มีความรู้และพ่อแม่ก็มีความรักความเข้าใจทําให้เราก้าวผ่านเรื่องราวในครั้งนี้ไปได้สังคมโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่เราไม่อาจควบคุมหรือคาดเดาได้ว่าเมื่อไหร่เราอาจจะกลายเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้กระทำผิดโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่หากได้มีการดูแลแล,และช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันร,ระหว่างคนใกล้ชิดเราก็จะได้รู้ทันโลกโซเชียลมีเดียพนสิ่งที่เธอทำมันผิดนะ โพสภาพเราทั้งที่เราไม่ยินยอมถ้าเธอไม่ลบโพสต์เราจะแจ้งความเราขอโทษด้วยนะเราจะลบโพสตเดี๋ยวนี้แหละเธอยกโทษให้เราได้ไหมเรายกโทษให้โหนก็ได้แต่อย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกนะ <c oughs> เรามีอะไรจะบอกด้วยเราติดมาหาหลัยที่เดียวกับดาเราจะตามดาไปนะ